วันนี้ว่าด้วยเรื่องคดีใหญ่สุดในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ปรากฏข้อเท็จจริงคำวินิจฉัยชี้ขาด แล้วเป็นมูลความผิดที่นำไปสู่คดีต่างๆอีกมากมาย วันนี้เราจะว่าด้วยเรื่องลากไส้ก้าวไกลล้มล้างการปกครอง สืบเนื่องมาจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญคดีพรรคก้าวไกลล้มล้างการปกครองนะครับทีนี้เบื้องลึกเบื้องหลังที่มาที่ไปแล้วสิ่งที่จะเดินต่อไปข้างหน้าที่น่าจับตามองคืออะไร กรณีนี้มีผู้ร้องให้ตรวจสอบตามรัฐธรรมนูญศาลรัฐธรรมนูญท่านจึงวินิจฉัยชี้ขาด ผลการวินิจฉัยเป็นที่สุดมีผลผูกพัน ทั้งรัฐบาลหน่วยงานรัฐองค์กรอิสระต่อไปด้วย ล่าสุดมีผู้ร้องเนี่ยนะคนที่ร้องคดีที่ศาลวินิจฉัยคือคนนี้ คุณธีรยุทธ์ แล้วคุณธีรยุทธ์เนี่ยก็ไปร้องให้กกต.ดำเนินการยื่นศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคก้าวไกล ส่วนผู้ร้องอีกท่านหนึ่งที่โผล่มาอีกคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะ คุณเต้มงคลกิจนะคุณเต้นี่ไปร้องสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้ตรวจสอบจากคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญเอาผิด ข้อหาคดีอาญากับใครได้บ้าง อ่าเพราะว่าล้มล้างการปกครองแล้วมูลทางอาญาเนี่ยตำรวจต้องเป็นคนดำเนินการ ส่วนคุณเรืองไกรนะก็ไปร้องที่กกต.ปปช.แต่ว่าคนร้องหลักคือคุณธีรยุทธ์ฮะ ทีนี้ประเด็นที่ไปร้องปปช.ทำไมร้องปปช.เพราะมันมีประเด็นว่าการยื่นเสนอแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ที่ยื่นตั้งแต่ปีหกสี่สสพรรคก้าวไกลสี่สิบสี่คน รวมถึงนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ เสนอแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วศาลรัฐธรรมนูญชี้ล่าสุดไงครับ ว่ามันเป็นการเสนอแก้มหนึ่งหนึ่งสองโดยซ่อนเร้นเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบัน ศาลท่านได้พิเคราะห์จากพยานหลักฐานข้อมูลเพื่อดูเจตนา แล้วเห็นว่ามันไม่ใช่การเสนอแก้กฎหมายมาตราหนึ่งหนึ่งสองกฎหมายอาญา โดยชอบตามกระบวนการนิติบัญญัติ แต่เป็นการซ่อนเร้น เจตนาเซาะก่อนบ่อนทำลาย คราวนี้ก็เลยมีการไปร้องที่ปปชไงครับ ทีนี้ประเด็นที่ปปชเป็นยังไงทีนี้ นะฮะประเด็นที่ปปชคือ เมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยชี้ขาด คดีเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะฮะว่าไอ้การยื่น หนึ่งหนึ่งสองเพื่อขอแก้ในสภาสมัยที่แล้วอะ ศาลรัฐธรรมนูญชี้ว่า เนื้อหาของร่างกฎหมายที่เสนอ เป็นพฤติการแสดงออกถึงเจตนาของผู้ถูกร้องทั้งสองต้องการลดทอนการคุ้มครองสถาบันลง โดยผ่านร่างกฎหมายอาศัยกระบวนการทางนิติบัญญัติอาศัยความชอบธรรมซ่อนเร้นผ่านสภาครับ ซ่อนเร้นผ่านสภา แล้วศาลก็ชี้ต่อไปอีกด้วยว่า เนี่ยการเสนอแก้มาตราหนึ่งหนึ่งสองและใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้งนะ เสนอแก้ไม่พอเอามาเคลื่อนไหวนอกสภาเอาไปเคลื่อนไหวหาเสียงไปพูดปราศัยไปขับเคลื่อนในโลกออนไลน์
ตอนนี้ ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ออกสื่อ ใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้ง มีเจตนาเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันเป็นเหตุให้สถาบันชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงเป็นเหตุให้นำไปสู่การล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขครับ นี่คือข้อสรุปของคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ที่ว่าเอ๊ะทำไมเสนอแก้กฎหมายปกตินะทำไมทำไม่ได้ ไม่ใช่ครับ เป็นการเสนอแก้โดยซ่อนเร้น เจตนาเซาะก่อนบ่อนทำลาย เพราะเสนอแก้แล้ว ประธานในขณะนั้นบอกว่าเฮ้ยมันขัดรัฐธรรมนูญนะ แต่ก็ไม่นำพาเอามาใช้เป็นนโยบายหาเสียงแล้วเคลื่อนไหวต่ออีก ตามที่ศาลท่านวินิจฉัยไป ทีนี้สสที่ไปลงชื่อสิทีนี้ หนาวหนาวร้อนร้อนทีนี้นะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นศาลท่านยังชี้ด้วยว่าพฤติการที่ตอกย้ำเจตนา นอกจากเสนอแก้กฎหมายแล้วเอามาเคลื่อนไหวข้างนอก บุคลากรของพรรคสสกรรมการบริหารพรรคหัวหน้าพรรค สมาชิกพรรคนะฮะ ต่างขับเคลื่อน มีทั้งไปร่วมอีเวนต์มีทั้งโพสต์ในสื่อโซเชียลยกตัวอย่างเนี่ย ที่บอกว่าเสนอแก้หรือยกเลิกมหนึ่งหนึ่งสอง ไม่ได้มีเฉพาะคุณพิธาไปติดสติกเกอร์ยกเลิกไง มันไม่ใช่แค่นั้น ไอ้ติดสติกเกอร์เนี่ยศาลนั่นก็ชี้เลยนี่มันสะท้อน
ตอนนี้
ทัศนคติและเจตนาความต้องการ
ผมในฐานะหัวหน้าพรรคก้าวไกล
เพราะบอกด้วยว่าถ้าแก้ไม่สำเร็จเรามายกเลิกด้วยกัน
ติดสติ๊กเกอร์ ตรงคำว่า
แล้วถ้ามีครย.
ยกเลิก
เสนอเข้ามาเราจะสนับสนุนให้ยกเลิกด้วย
และถ้า ครย.
นี่เหรอที่บอกว่าเสนอแก้ไขกฎหมายปกติ
พี่น้องประชาชนเสนอกฎหมายยก
ส่วนอันนี้ครับนี่คือคุณวิโรจน์ ลักขณาอดิศรสสพรรคก้าวไกล ตั้งแต่ยุคที่แล้วจนถึงยุคปัจจุบัน เคยทวิตเอาไว้เห็นไหมฮะด้านบน ด้านบนเห็นไหมฮะ ยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองทางออนไลน์คุณคือผู้ร่วมลงชื่อแล้วมีการโพสต์ว่าขอบคุณทุกคนที่มาเป็นส่วนหนึ่งของการเข้าชื่อเสนอกฎหมายเพื่อยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสอง เอามาขยายความต่อด้วยในทวิตของคุณวิโรจน์สสพรรคก้าวไกล เห็นไหมฮะยกเลิกนะไม่ใช่แก้ไขนะนี่ แล้วสสไอ โดนคดีหนึ่งหนึ่งสองด้วยศาลตัดสินจำคุกหกปี จากกรณีที่ไป รีทวิตข้อความข่มขู่อาฆาตมาตร้ายสถาบัน ลำไส้ศักดินาแขวนคอกษัตริย์นะแต่อันนี้เคยโพสต์ไว้ว่ายังไงสนับสนุนยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองนะเพราะสักวันเราต้องชนะแล้วภาพประกอบก็คือภาพกิจกรรม ที่ไปยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง เห็นไหมนี่ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองแล้วเจ้าตัวโพสต์สนับสนุนสักวันเราต้องชนะเราคือก็แสดงว่าตัวเองก็เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการนี้และตัวเองก็เป็นสสพรรคก้าวไกล นี่ แล้วอีเวนต์ต่างๆมากมายก็มีสสพรรคก้าวไกลเข้าร่วมกรรมการบริหารเข้าร่วม ถัดไปอีกนี่อันนี้ตัวอย่างนะในสื่อโซเชียล รังสิมันต์โรม นะฮะตั๋วปารีส ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ปกป้องสถาบันด้วยความจริงเนี่ยเอาไปโพสต์เลยเมื่อปีหกสาม ไหนบอกว่าแก้ไง ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง เนี่ยที่โพสต์ไว้อย่างนี้หมายความว่าไง คุณพริษฐ์หรือว่าไอติมแฮชแท็กยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองกระดุมเม็ดแรกสู่สังคมประชาธิปไตยและสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ร่วมกันได้ในโลกยุคใหม่ ยุคใหม่ยุคไหน ปัจจุบันนี้ก็ยุคใหม่อยู่แล้ว หมายความว่าอย่างไร ก็นำเสนอขับเคลื่อน เรื่องยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองกันผ่านสื่อโซเชียลผ่านกิจกรรมต่างๆก็มีคนของพรรคก้าวไกลไปเข้าร่วม จะบอกว่าเสนอแก้กฎหมายปกติได้ยังไง กฎหมายไม่ใช่แฟกซ์จากพระเจ้าครับ แต่การเลือกตั้งการเป็นสสก็ไม่ได้ทำให้นักการเมืองกลายเป็นพระเจ้า ที่จะไปออกกฎหมาย ล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ในบั้นปลายไม่ได้ครับ จะไปออกกฎหมายขัดรัฐธรรมนูญไม่ได้คุณไม่ใช่พระเจ้า คุณคือสสหน้าที่คือ ฝ่ายนิติบัญญัติภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญ และนี่อีกอันหนึ่งอันนี้ที่สนา ก้าวไกลมีนโยบายค่ะเรื่องยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองคนมาถามไหนเอามาดูสิว่ายกเลิกอยู่ในโบรชัวร์ค่ะนี่เจ้าตัวตอบนะไปดูได้ สนับสนุนยกเลิกกฎหมายปิดปากประชาชนก้าวไกลมีเป็นนโยบายค่ะ ยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง แต่ตัวที่เขียนไว้นะคือแก้ แต่พูดอย่างนี้ก็สะท้อนเจตนาถูกไหมเป็นความเข้าใจส่วนลึกของคนพรรคก้าวไกลเองว่าตกลงเราจะทำอะไรกันแน่ แต่หลังจากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยฮะ ลบทิ้งไปแล้ว ไอ้ที่เคยโพสต์นโยบายแก้หนึ่งหนึ่งสองอยู่ในเว็บของทางพรรคก้าวไกลเองนะ ลดโทษกฎหมายนะหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์เอาออกจากหมวดเดิมเขียนเป็นหมวดใหม่ แล้ว ให้คนที่จาบจ้วงล่วงละเมิด นะพิสูจน์แล้วถ้าพิสูจน์ได้ว่าเป็นประโยชน์ไม่ต้องรับโทษ เหมือนกับกฎหมายหมิ่นประมาทบุคคลทั่วไปแล้วให้สำนักพระราชวังเป็นคนร้องทุกข์กล่าวโทษเท่านั้น เท่ากับว่าไม่คุ้มครองสถาบันพระมหากษัตริย์ในฐานะสถาบันแล้ว ทั้งทางที่สถาบันพระมหากษัตริย์กับระบอบการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนั้นแยกจากกันไม่ได้ แต่ร่างกฎหมายหนึ่งหนึ่งสองที่อ้างว่าแก้เนี่ยนะ มันแบ่งแยกไปเรียบร้อย เพราะคนจาบจ้วงสถาบันได้ทั้งทั้งที่สถาบันองค์พระประมุข แล้วกฎหมายเดิมเนี่ยอยู่ในหมวดความมั่นคง เพื่อให้ พระมหากษัตริย์เมื่อถูกจาบจ้วงล่วงละเมิดเป็นคดีอาญาที่ประชาชนทุกคนเป็นผู้เสียหายได้ เพียงแต่การดำเนินคดีก็ไม่ใช่ว่าใครไปแจ้งความแล้วเอาผิดได้หมด ไปแจ้งความแล้วมันต้องมีหลักฐานและต้องผ่านคณะกรรมการที่พิจารณาเรื่องนี้โดยตรงเพราะฉะนั้นมันไม่เหมือนที่เอาไป รณรงค์เอาไปปลุกปั่นว่าต้องแก้หนึ่งหนึ่งสองเพราะอย่างนั้นอย่างนี้ ศาลรัฐธรรมนูญยังชี้ด้วยนะครับในคำวินิจฉัยที่ออกมาว่า คดีหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคนที่ทำผิดต้องผ่านกระบวนการยุติธรรมการต่อสู้ในชั้นศาลเพราะฉะนั้นจะอ้างว่าเป็นคดีการเมืองไม่ได้ นี่อยู่ในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญล่าสุดนี้ด้วย แล้วดูนี่ แกนนำพรรคก้าวไกลทั้งหัวหน้าพรรคทั้งอดีตหัวหน้าพรรค ไปร่วมเคลื่อนไหวยืนหยุดขัง ก็คือประเด็นเรื่องผู้ต้องหาที่อ้างว่าเป็นผู้ต้องหาการเมือง คดีหนึ่งหนึ่งสองไม่ใช่คดีการเมืองครับ เป็นกฎหมายอาญาปกติชาวบ้านชาวช่องทั่วไปไม่เดือดร้อนอะไรเลย กลับกลายเป็นคนบางกลุ่มที่จ้องจะโจมตีสถาบัน รู้ว่ากฎหมายมันมีอยู่แล้วแล้วไปทำผิดแล้วก็มีกลุ่มมารับลูกให้กำลังใจ แล้วก็เห็นนี่อันนี้อยู่ในคำวินิจฉัยด้วยนะคนของพรรคก้าวไกล เครือข่ายพรรคก้าวไกลทั้งนั้นเนี่ยหัวหน้าพรรค นะอดีตหัวหน้าพรรคสสของพรรคเพียบ คอยไปประกันตัวผู้ต้องหาที่ทำผิดหนึ่งหนึ่งสอง พยายามจะนิรโทษกรรมคนที่ทำผิดหนึ่งหนึ่งสอง พยายามจะแก้รัฐธรรมนูญเขียนใหม่หมวดหนึ่งหมวดสองหมวดพระมหากษัตริย์ด้วย แล้ว พยายามที่จะยกเลิกหรือแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง นี่ดูถ้าพี่นอกจากยืนหยุดขัง ซึ่งเมื่อสักครู่ท่านผู้ชมเห็นบรรยากาศไปแล้วนะ แล้วนี่ครับกิจกรรมอื่นๆก็มีคนของพรรคก้าวไกลไปร่วมมากมาย คุณเจี๊ยบเนี่ย ถือป้ายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยส่วนคุณพิธา เนี่ยก็ไปถือป้ายปฏิรูปกษัตริย์ นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเจ้าตัวไปถือบริบทเป็นยังไง เพราะมีผู้ชายคนนี้ถืออยู่หรือเปล่าแล้วเจ้าตัวเข้าไปคุยด้วยหรือเปล่าไม่รู้แต่มีภาพแบบนี้เห็นไหม แต่ที่แน่ๆคือไปปรากฏตัวในพื้นที่การชุมนุมแล้วในสภาฮะไม่ต้องพูดถึง เคลื่อนไหวชูป้ายรูป ไม่มีใครไปเซตฉากอะไรทั้งสิ้นทำกันเองทั้งนั้น แล้วนี่ พี่โตโต้สสปัจจุบันในอดีตเป็นยังไงนะฮะแล้วไปสนับสนุนการเคลื่อนไหว ม็อบที่ติดป้ายโนคิงก็มี อ้างปฏิรูปสถาบันแต่มันไม่ใช่ศาลตัดสินไปแล้วว่าล้มล้าง มากมายหลายหลากครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันทำให้เห็นเจตนาที่แท้จริง ไอ้ที่ยื่นน่ะขอแก้ไขหนึ่งหนึ่งสองแต่ไอ้เจตนาที่แท้จริงที่ซ่อนเร้น เจตนาเซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบัน เพราะฉะนั้นก็เลยมีคนไปยื่นปปชเพื่อเอาผิดสสสี่สิบสี่คนเอาผิดเรื่องอะไร นี่ครับศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปแล้วนะ บอกว่าไอ้การเสนอแก้นั่นน่ะมันไม่ใช่การเสนอกฎหมาย ตามชอบด้วยกระบวนนิติบัญญัติแต่เป็นมีการเจตนาซ่อนเร้น เขาก็เลยไปร้องให้ปปช ดำเนินการตามพระราชบัญญัติป้องกันปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประเด็นคือฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงหรือไม่สสสี่สิบสี่คน ฝ่าฝืนไหม ถ้าฝ่าฝืนปปชไต่สวนแล้วส่งไปที่ศาลฎีกาครับ ศาลฎีกาเลยนะ แล้วศาลฎีกาพิจารณา เหมือนคดีหลายๆคดีคุณปารีณาคุณช่อก่อนหน้านี้ มีบทลงโทษถ้าหากว่าฝ่าฝืนร้ายแรงเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งตลอดไป คือตลอดไปเลยไม่มีสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือ ไม่มีสิทธิ์ดำรงตำแหน่งทางการเมืองใดๆแล้วแต่ว่าทำผิดหนักผิดเบา หรือ เพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งก็ได้ สิทธิ์เลือกตั้งเลยนะคือไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งก็ไม่ได้ นั่นคือมาตรฐานจริยธรรมถ้าผิดอย่างร้ายแรง